วันนี้มารีวิวตัว A2 แบบสไตล์มินิมินิกันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเฟรมทรงออลาวนะครับ เป็นตัวเฟรมอลูมิเนียมครับ เกรดสูงเลย พร้อมกับตัวตะเกียบตัวนี้เป็นตัว full carbon นะครับ ทั้งตัวตะเกียบแล้วก็ตัวสางด้านใน ตัว speed ของตัวรถตัวนี้ใช้คือจะเป็นขนาด 18 speed นะครับผม ตัวเกียร์ shifter จะเป็นตัว Sora สับจานก็ตัว Sora แล้วก็ตัวตีนผีเป็น Sora ทั้งหมดนี้จะเป็นตัวซีรีส์ R3000 ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวยางนะครับจะใช้ของแบรนด์ตัว CST นะครับ ขนาดไซส์อยู่ที่ 700 คูณ 25 นะครับผม ตัวขอบสูง 30 มิลนะครับ ตัวนี้แล้วก็ขนาดจานหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นกระโหลกกลวงแล้วนะครับ จะเป็นขนาดฟันที่ 50/34 ฟันนะครับ ตัวเฟืองด้านหลังเป็นตัวเฟืองแบบ 9 speed นะครับ เฟืองสวม ตัวขนาดสเปคอยู่ที่ฟันแรก 11 นะครับ ฟันหลังอยู่ที่ 28 นะครับผมตัวนี้ ตัวไซส์จะมี 45 48 และ 51 นะครับ ตัวน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 9.2 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ ตัวนี้มีสีให้เลือกนะครับ ก็จะมีสีขาวแดง สีแดง สีเทา แล้วก็สีดำแดงนะครับผม ตัวราคาอยู่ที่ 14,900 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจอย่าลืมครับกับตัว A2 ตัวนี้ครับ คุ้มมากๆครับ